มาเล่นเกมกัน เออ ตอนนี้ผมเป็นคนโง่แล้วนะครับ ผมตายครับ เออ ตอนนี้ผมเป็นคนโง่ครับ นี่ครับ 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 นี่ผมโง่จริงนะครับ ทำไมกันครับ ผมก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ อ่า ต้องเริ่มใหม่กี่รอบครับ ทึบ ทึบ อันนี้ผมจะทำยังไง อุ้ย Feed you อาชู นี่ครับ อืม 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 อ่า ผมต้องเริ่มใหม่นะครับ มาตรงนี้ครับ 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 ตรงมาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ครับ ผมตาย ผมยอมตายนะครับ อ่ะ นี่มันมีคำตอบยังไงบ้างช่วยบอกหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ เนี่ย ตรงใกล้ๆตรงนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่คือตรงข้างล่าง อันที่ห้าคือตรง ตรงนี้นะคะ อันที่หกอยู่ตรงนี้ อันที่เจ็ด แล้วก็อันที่แปดนะคะ ว้าย ไม่รู้เลย ผมโง่จริงๆ <gasps> เฮ้ย